เนี่ยตอนที่จิตใหญ่จิตเบาและรู้สึกว่าแยกชั้นเป็นต่างหากจากเปลือกทั้งหลายนะเราดูไปเลยว่ามันยังเหลือเยื่อใยอยู่กับเปลือกชนิดไหนมันยังมีจังหวะไหนที่อ่ามันยังยื่นงวงยื่นงามานะแล้วบางบางงวงบางงาเนี่ยที่มันยื่นมาแล้วใจเราไม่เอานะเราสามารถตัดได้เร็วเนี่ยเห็นไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยจนกว่ามันจะ รู้สึกถึงจุดหนึ่งนะว่าจิตนะไม่ทำตัวเป็นที่เกาะของความคิดและสิ่งกระทบทั้งหลายนะว่าถ้าลืมตาหลับตามีความเบาใสเสมอกันอย่างนี้แล้วก็มันกว้างขวางได้อย่างนี้นะเห็นว่าเป็นอิสระเป็นต่างหากจากกระทบทั้งหลายได้อย่างนี้แม้กระทั่งกระทบทางความคิดเนี่ยนี่แหละที่มันจิตมันจะมีความเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่า ทั้งหลายทั้งปวง นะจะเกิดอุปาทานหรือไม่เกิดอุปาทานขึ้นอยู่กับว่าจิตนะมันคลาดสติไป มีความยึด หรือไม่ยึด เท่านั้นเองแค่นี้เอง อนุโมทนาจาริน ท่านต่อไปครับ ของเล็กนะ